มีดวัดพิเศษเล่มเดียวในโลก มีดหมอเทพศาสตราหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน นครสวรรค์ สร้างพิเศษออกปี 61 อาจารย์เอจัดสร้างเพียงแค่1เล่มเท่านั้นนะครับ เพื่อจะนำมาใช้ทำพิธีกรรมต่างๆ แล้วก็ช่วยเหลือลูกศิษย์ลูกหานั่นเอง ใบของมีดเป็นทรงปลาตะเพียนนะครับนะ ตอกลายยันครูมหาการ ซึ่ง เป็นลายยันเดียวกันกับมีดมหาการปี 60 อันโด่งดังนั่นเอง ใบของมีด ตีมาจากดุมล้อเกวียนเก่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนั่นเองนะครับ ผ่านพิธีปลุกเสกมาแล้วมากมายหลายพิธีมากๆนะครับ มวลสารในการมีดก็ตรงตามตำราของหลวงปู่เทพสัตเล ผงพรายเทพกุมารวัน7วัน3เกศาชันมหักจีวรสีพึ่งครั่งแล้วก็ผงวิเศษต่างๆมากมาย ใบของมีดมีความยาวขนาด9นิ้วนะครับยาวรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับนะยาวรวมทั้งหมดนี้ประมาณ15นิ้วนะครับ ด้านละฝักเนี่ยทำจาก แก่นไม้มะขามฟ้าผ่ายืนต้นตายพรายนะครับนะถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์และก็ความศักดิ์สิทธิ์ในตัวนะครับนะมีคุณวิเศษมากมาย โดยที่ไม่ต้องปลุกเสกเลยนะครับ นะเล่มนี้ก็ ถือว่าเป็นมีดวัด โดยตรงนะครับต่อโค้ดพัด97นะครับ ที่ตรงนี้เนี่ยนะครับทั้งหมด3ครั้งด้วยกันนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ นะก็มีรอยจานนะครับ นี่ นะครับรอยจานตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับนะเป็นจาน เหล็กนะครับเนี่ย นะครับแล้วก็ รอยจานหมึก ลายมือหลวงพ่อแท้ๆนะครับเป็นหมึกสีทองแบบนี้ด้วยนะครับเพิ่มความเข้มขลังแล้วก็ทรงคุณค่ามากยิ่งขึ้นนั่นเอง มีดวัดพิเศษในตำนานนะครับเล่มเดียวเท่านั้น นะครับ ท่านใดที่มีมีดแลเทมแบบนี้ผมรับเช่านะครับหรือท่านใดที่อยากจะได้ไปบูชาก็ลองทักสอบถามมาได้ นะครับ